สวัสดีครับ FC ที่เคารพทุกท่านครับ ผมลุงป่องมงคลโคราชครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันช่องทางของการที่จะเข้าไปชม ทางเขาเรียกว่าช่องทางนะครับเป็นแนวทางของการนำไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนี่เองนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ตามไปดูได้2ช่องทางด้วยกันนะครับ ในไลน์ก็จะมี2ช่อง2ไลน์เช่นเดียวกันครับ เข้ามาหาทางที่ติดตามผมเข้ามาไลน์ให้ได้นะครับเข้ามาไลน์ให้ได้ปั๊บ ผมก็จะดึงเข้านะครับเชิญเขาเรียกว่าเชิญดีกว่านะครับพูดตามภาษาศัพท์ตรงนี้เชิญเข้าในกลุ่มชมรมคนขอหวยและก็ในกลุ่มของลุงป่องมงคลมี2ช่องทางนะครับ แล้วช่องทางที่มีรายละเอียดมากที่สุดกับ FC ที่สนใจแนวทางที่จะนำไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ไปที่ช่อง YouTube ภาษาไทยหมดเลยครับ2ช่องเช่นเดียวกันครับ 1 ไปที่ ดีเจมงคลที่นี่ลูกทุ่ง Channel 2 ลุงป่องมงคล Channel นะครับ2ช่องนะครับของ YouTube Channel นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งครับ ดีเจมงคลที่นี่ลูกทุ่ง Channel ลุงป่องมงคล Channel 2ช่องทางนะครับกับรายละเอียดเหล่านี้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ มาดังนี้นะครับ เราก็มาคุยกันเลยนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตปิดหนังสือเข้าไว้สักนิดหนึ่งนะครับ คงเห็นชัดนะครับคงเห็นชัดนะครับ เห็นชัดนะครับเห็นชัด เขาก็จะให้3ตัวมาตัวเดียวนะครับ3ตัวมาตัวเดียวเขาก็จะให้หลัก5หลัก6หลัก8นะครับต้องเรียกว่าหลักนะครับอย่าเอาไปรวมกันแทงหลักผิดนะครับผิด เอาไปรวมกันแทงผิดนะครับผิดนะครับผิด นะครับอย่าเอาไปรวมกันแทงนะครับจะผิดทันที หนังสือหวยให้มาหลัก5หลัก6หลัก8นะครับหลัก5หลัก6หลัก8แคปหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรตินะครับ ของผมเองนะครับทำโดยลุงป่องมงคล ลุงป่องมงคลก็จะทำมาได้ดังนี้นะครับ ทำได้ดังนี้ นี่ครับ หลักหนึ่ง หลักหนึ่ง หลัก 8หลัก5นะครับหลัก1หลัก8หลัก5นะครับ3ตัวมาตัวหนึ่งเช่นเดียวกันครับกับหนังสือหวยก็จะให้มาหลัก5หลัก6หลัก8นะครับ ผมจะจับมารวมกันเลยครับเขาเรียกว่าจับคู่กันนะครับเขาเรียกว่าจับคู่กันนะครับจับคู่กันนะครับจับคู่กันเลยนะครับแคปหน้าจอแล้วกันนะครับจับคู่กันได้ดังนี้ครับ จับคู่กันได้ดังนี้ครับ จับคู่กันได้ดังนี้นะฮะจับคู่กันได้ดังนี้นะครับแคปหน้าจอนะครับ หนังสือหวยก็จะให้มาหลัก5หลัก6หลัก8ลุงป่องมงคลก็จะทำสูตรของตัวเองได้หลัก1หลัก8หลัก5ซึ่งมันจะตรงกันทั้งสองหลักเลยนะครับหลัก8กับหลัก5นะครับตรงกันเลยนะครับสองอาจารย์นี้แหละนะครับ หนังสือหวยและลุงป่องมงคลนะครับ ผมก็เลยจับมาจับคู่กันซะเลยนะครับ เป็นเลขเด่นเลขรองนะครับอยู่ข้างล่างนี่ฮะเห็นชัดไหมครับ ท่านเห็นแล้วก็แคปหน้าจอเอาแล้วกันนะครับแคปหน้าจอเอานะครับแคปหน้าจอเอานะครับ ผมจะไม่เผยแพร่ทางไลน์นะครับตรงนี้นะครับรายละเอียดจะช่อง YouTube 2 ช่องเท่านั้นนะครับ ดีเจมงคลที่นี่ลูกทุ่งลุงป่องมงคล นะครับ2ช่องนะครับ2 channel นะครับ แคปหน้าจอเอานะครับแคปหน้าจอเอานะครับแคปหน้าจอเอานะครับ แคปหน้าจอเอานะครับ เห็นไหมครับข้างล่างเห็นไหมครับ นะครับตอนนี้มาดูที่ตารางที่ผมทำไว้36ตัวนะครับ36ตัว นะครับ36ตัวเห็นหรือยังครับเห็นหรือยังครับเห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับเห็นหรือยังครับ36ตัว ที่ทาสีส้มไว้นั้นเขาเรียกว่าตัวรองนะครับแทงได้หมดแหละใครอยากแทงนะครับหลักไหนเป็นหลักไหนนะครับ แล้วก็ ที่วงกลมๆไว้นั้นนะครับเป็นเลขเด่นนะครับเป็นเลขเด่นเป็นเลขเด่น วงกลมๆไว้นั้นเป็นเลขเด่นนะครับวงกลมๆไว้นั้นเป็นเลขเด่นนะครับ วงกลมๆไว้เป็นเลขเด่นและไอ้ที่ทาสีส้มๆไว้เป็น เลขรองนะครับเลขรอง เป็นแนวทางการนำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สำหรับบางคนชอบจับคุกเขาเรียกว่าจัดเลข หลักมาให้นะครับหลักนะครับเลขหลักก็จะมีดังนี้นะครับเลขหลัก หลักหนึ่งก็คือหลักหนึ่งนะครับหลักหนึ่งคือยังไงเดี๋ยวผมอธิบายสูตรของผมก่อนนะครับผมไม่เหมือน คนอื่นเขานะครับ มันก็จะมีกติกาของมันอยู่แล้วนะครับของแต่ละเจ้านะครับหลักหนึ่งจะอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบอะไรก็แล้วแต่ก็จะถือว่าเป็นหลักหนึ่งหลักแปดก็เช่นเดียวกันจะอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบอะไรก็แล้วแต่จะต้องถือว่าเป็นหลักแปดนะครับ หลักหกเหมือนกันนะครับ จะอยู่หลักร้อยหลักสิบอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นหลัก6นะครับ หลัก3ก็เช่นเดียวกันนะครับจะอยู่หลักหน่วยหลักสิบอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเป็นหลัก3นะครับตามสูตรของผมนะครับ แล้วก็เลข3กับเลข8ตัวเดียวกันนะครับเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะครับเลข1กับเลข7คือตัวเดียวกันนะครับสำหรับเซียนหวยที่มืออาชีพจริงๆจะเข้าใจและก็รับทราบไว้แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับท่านที่จะเล่นหลักก็เล่นไปเลยนะครับหลักมีกี่ตัวแล้วแต่ละหลักท่านคงเข้าใจนะครับผมคงไม่อธิบายตรงนี้เยอะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวียนมานะครับก่อนปิดคลิปนะครับ สำหรับในตาราง36ตัวนะครับ สีส้มที่วงไว้แล้วนะครับสีส้มที่วงไว้แล้ว นะครับ เขาเรียกว่าตัวรองตัววงกลมไว้นั่นนะครับตัวเด่นเลยละครับเลขเด่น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 เลขดังนี่แหละครับนะครับแล้วผมจับคู่ให้แล้วนะครับ3ตัวมาตัวหนึ่งจากหนังสือหวยให้หลัก8หลัก5หลัก6หลัก8หลัก5หลัก6หลัก8เหมือนกันเลยครับพูดกลับไปกลับมาเดี๋ยวท่านจะงงสับสนนะครับ หนังสือหวยจะให้มาหลัก5หลัก6หลัก8ลุงป่องมงคลไทยทำได้สูตรของตัวเองหลัก1หลัก8หลัก5นะครับจับคู่ให้แล้วนะครับเด่นรองเด่นรองเห็นยังครับเห็นยังครับแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ครับ ขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยนะครับทุกๆคนปัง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 รวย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 ชัยโยชัยโยชัยโย สวัสดีครับ